Money Management คืออะไร คือการบริหารความเสี่ยงนะ แปลเป็นไทย สิ่งที่คุณต้องรู้คืออะไร คุณต้องรู้ว่าคุณเนี่ยกดเทรดได้ครั้งละกี่ล็อต ล็อตคืออะไร ล็อตคือจำนวนที่เราจะกดเทรด สมมุติเวลาคุณจะกดเทรดเนาะ มันจะขึ้นให้กด 0.01 จะมีนะพวกล็อตเนี่ย 0.01 0.02 0.03 04 05 0.1 อ่ะไปเรื่อยๆเลยนะ เป็น 0.1 ล็อต หรือกดที่ 1 ล็อตเลยก็ได้ มันปรับได้เลยนะครับ ยิ่งกดเยอะยิ่งได้กำไรเยอะ ยิ่งกดเยอะยิ่งได้กำไรเยอะนะ แต่ยิ่งขาดทุนเยอะเหมือนกัน หมายความว่ายังไง สมมติคุณอยากได้กำไรเยอะ คุณก็ใส่ล็อตสูงๆไป แต่ถ้าเกิดขาดทุน คุณก็ขาดทุนเยอะเท่ากับกำไรที่คุณจะได้ เท่ากับกำไรที่คุณคาดหวังนะ สมมติคุณคาดหวังกำไร 1,000 เหรียญ กดไปปุ๊บ คุณก็มีโอกาสขาดทุน 1,000 เหรียญเหมือนกัน คุณเลยต้องบริหารความเสี่ยงว่า ฉันเนี่ยควรกดได้ครั้งละกี่ล็อต